และคุณผู้ชมมีรายงานเข้ามานะคะว่าช่วงกลางดึกของเมื่อคืนนี้ 5:20 น.นะคะปรากฏว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ปิกอัพของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะพลิกคว่ำที่ตรงถนนสายเชียงใหม่ฮอดบริเวณบ้านปากทางสามัคคีหมู่ 9 ตำบลดอยหล่อซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คุณปวินชำนิประสาทก็ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะบอกว่าในอำเภอดอยหล่อคุณทรงศักดิ์วลัยใจค่ะรับรายงานเมื่อช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มที่ผ่านมาบอกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริงๆแต่ว่าพลเอกสุรเชษฐ์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะส่วนนายณัฐชพานนท์ค่ะอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เป็นที่ปรึกษาของพลเอกสุรเชษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็นผู้ขับขี่ปรากฏบาดเจ็บสาหัสล่าสุดนี้นำตัวผู้ที่ประสบเหตุนะคะทั้งพลเอกสุรเชษฐ์กับนายณัฐเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่แล้วค่ะ
ครับส่วนรายละเอียดอื่นนั้นยังไม่ทราบนะครับแต่ก็จะเข้าไปเยี่ยมพลเอกสุรเชษฐ์นะครับที่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับในวันนี้นะครับช่วงสายๆซึ่งพลเอกสุรเชษฐ์เองนะครับก็นอนพักรักษาตัวอยู่ขอความเป็นส่วนตัวนะครับไม่อยากให้เป็นข่าวนะครับล่าสุดเองตอนนี้ก็อาการปลอดภัยแล้วส่วนทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็พูดถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากช่วงนั้นเองก็เป็นทางโค้งแล้วก็สาเหตุเกิดจากฝนตกถนนลื่นด้วยก็บังคับรถไม่อยู่นะครับเลยตกข้างทางไม่มีคู่กรณีนะครับก็เป็นเพียงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะคาดว่าจะเป็นเพราะว่าฝนตกถนนลื่นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม